นำเสนอเรื่อง เครื่องดนตรีไทย เครื่องดนตรีประเภทดีด กระจับปี่ มีกล่องเสียงทำด้วยไม้ขุดเป็นโพรง มีช่องเสียงอยู่ด้านหน้า มีคันทวนค่อนข้างยาว ปลายด้านบนงอโค้ง จะเข้ ตัวจะเข้จะทำด้วยไม้เนื้ออ่อนนิยมใช้ไม้ขนุน ขุดเป็นโพรง มีช่องเสียงอยู่ข้างล่าง มีนมติดอยู่ทางด้านบนของตัวจะเข้สิบเอ็ดนม พิณห้าสายเป็นเครื่องดนตรีที่ไม่พบว่ามีอยู่จริงแล้ว พิณชนิดนี้ไม่มีนมสำหรับกำหนดเสียงแน่นอน พิณน้ำเต้า มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับพิณเปี๊ยกของทางภาคเหนือมาก แต่กล่องเสียงของพิณน้ำเต้าจะทำมาจากผลน้ำเต้าแห้งผ่าซีกและเป็นพิณที่มีสายเดียว พิณอีสาน มีกล่องเสียงทำด้วยไม้ขุดเป็นโพรง มีช่องเสียงอยู่ด้านหน้า ปลายคันทวนด้านบนจะแกะสลักไม้เป็นรูปพญานาค พิณเปี๊ยกหรือพิณเพี๊ยก มีลักษณะกล่องเสียงของพิณเปี๊ยก ทำมาจากกะลามะพร้าวผ่าซีก ผูกติดกับคันทวนมีสายตั้งแต่สองสายขึ้นไป เครื่องดนตรีประเภทสี ซอด้วงเป็นซอชนิดหนึ่งของไทย ให้เสียงสูงแหลม การที่ได้ชื่อนี้เพราะส่วนที่เป็นเครื่องอุ้มเสียงมีรูปร่างคล้ายเครื่องดักสัตว์ ซอสามสายเป็นซอชนิดหนึ่งของไทยมีมาแต่โบราณมีเสียงไพเราะ นุ่มนวล รูปร่างวิจิตรสวยงาม มากกว่าซอชนิดอื่น ซออู้เป็นเครื่องสายใช้สี กล่องเสียงทำด้วยกะลามะพร้าว สะล้อ มีลักษณะไม่ซับซ้อนมีสายสองหรือสามสายเป็นตัวกำหนดเสียง เครื่องดนตรีประเภทตี กรับพวง ทำด้วยไม้หรือโลหะ ลักษณะเป็นแผ่นบาง หลายแผ่นร้อยเข้าด้วยกัน ใช้ไม้สองชิ้นประกบไว้ กรับเสภา ทำด้วยไม้เนื้อแข็ง ลักษณะเป็นแท่งสี่เหลี่ยม มีสันมน กลองแขก มีรูปร่างยาว เป็นกระบอก ด้านหน้าหนึ่งใหญ่ อีกด้านหน้าหนึ่งเล็ก ทำด้วยหนังลูกวัวหรือหนังแพะ กลองชนะ กลองชนะมีรูปร่างเหมือนกลองแขกแต่สั้นกว่า หน้าหนึ่งใหญ่อีกหน้าหนึ่งเล็ก ใช้ตีด้วยไม้งองอ กลองชาตรี มีรูปร่างและการตีเช่นเดียวกับกลองทัด แต่ขนาดเล็กกว่ากลองทัดประมาณครึ่งหนึ่ง กลองต๊อก เป็นกลองตีนชนิดหนึ่ง มีขนาดเล็ก หุ้มกลองหนา ขึ้นหนังสองหน้า หน้าทั้งสองมีขนาดเท่ากัน กลองมลายู มีรูปร่างลักษณะเหมือนกลองแขก แต่สั้นและอ้วนกว่า หน้าหนึ่งใหญ่อีกหน้าหนึ่งเล็ก ขึ้นหนังสองหน้า เร่งให้ตรึงด้วยหนังรูดให้แน่น กลองทัด มีรูปร่างทรงกระบอก ตรงกลางปล่องออกเสียงเล็ก ขึ้นหนังสองหน้าตรึงด้วยหมุด กลองยาว หุ้มกลองทำด้วยไม้ ตอนหน้าใหญ่ตอนท้ายเรียวแล้วบานปลายเป็นรูปดอกลำโพง มีหลายขนาด กลองสองหน้าลักษณะคล้ายเปิงมาง แต่ใหญ่กว่า กลองโมงคลุม มีลักษณะเหมือนกลองทัดแต่ใหญ่กว่า ขึ้นหนังสองหน้า ตรึงด้วยหมุด ฆ้อง ตัวฆ้องทำด้วยโลหะ เป็นรูปวงกลมตรงกลางเป็นปุ่มนูนเพื่อใช้รองรับการตีให้เกิดเสียง ฆ้องมอญ เป็นฆ้องวงที่ตั้งโค้งขึ้นไปทั้งสองข้าง ไม่วางราบเหมือนฆ้องไทย มีลูกฆ้องสิบห้าลูกใช้บรรเลงในวงปี่พาทย์มอญ ตัวรางประดิษฐ์ตกแต่งงดงาม ฆ้องมโหรี เป็นฆ้องที่ใช้บรรเลงในวงมโหรีโดยเฉพาะ มีสองขนาดคือฆ้องวงใหญ่มโหรีและฆ้องวงเล็กมโหรี ฆ้องระเบง ใช้ตีประกอบการแสดงระเบง ชุดหนึ่งมีสามลูก มีขนาดและใช้เสียงสูงต่ำต่างกัน ฆ้องวงเล็ก มีลูกฆ้องสิบแปดลูก วงใหญ่ ฆ้องวงใหญ่ มีลูกฆ้องสิบหกลูก ลูกเสียงต่ำสุดเรียกว่าลูกทวน ลูกเสียงสูงเรียกว่าลูกยอด ฆ้องหุ่ย ฆ้องหุ่ยใช้ตีกำกับจังหวะ เป็นฆ้องที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในวงดนตรีไทย ฆ้องโหม่ง ใช้ตีกำกับจังหวะ มีขนาดใหญ่รองลงมาจากฆ้องหุ่ย ได้ชื่อนี้ตามเสียงที่เกิดจากการตี ฉาบ ฉาบเป็นเครื่องดนตรีกำกับจังหวะ ทำด้วยโลหะ รูปร่างคล้ายฉิ่งแต่มีขนาดใหญ่กว่า ฉิ่งทำด้วยโลหะหล่อหนา รูปร่างกลมเว้นกลาง ปากเผย คล้ายฝาขนมครก ไม่มีจุก ตะโพน ทำด้วยไม้เนื้อแข็งขุดแต่งให้เป็นโพรงภายใน ขึ้นหนังสองหน้า ตรงกลางปล่องและสอดไปทางหน้าทั้งสอง ตะโพนมอญคล้ายตะโพนไทยแต่ใหญ่กว่า และตรงกลางหุ้มปล่องน้อยกว่า มีเสียงดังกังวานลึกกว่าตะโพนไทย ระนาดทุ้ม มีลูกระนาด สิบเจ็ดถึงสิบแปด ลูก ตัวลูกมีขนาดกว้างและยาวกว่าระนาดเอก ระนาดเอก มีลูกระนาด ยี่สิบเอ็ด ลูก ลูกระนาดจะร้อยไว้ด้วยเชือกติดกันเป็นผืนแขวนไว้บนราง เครื่องดนตรีประเภทเป่า ขลุ่ยเพียงออเป็นเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องเป่าชนิดไม่มีลิ้นทำจากไม้รวก ปล้องยาวๆ ขลุ่ยกวดมีขนาดเล็กกว่าขลุ่ยเพียงออระดับเสียงต่ำสุดสูงกว่าระดับเสียงของขลุ่ยเพียงออหนึ่งเสียง ขลุ่ยนกเป็นขลุ่ยพิเศษทำขึ้นเพื่อเสียงสัตว์ต่างๆ โดยเฉพาะนก ใช้บรรเลงประกอบในวงดนตรีเพื่อให้เกิดจินตนาการ ขลุ่ยหลีบเป็นขลุ่ยขนาดเล็ก มีเสียงสูงแหลมเล็ก ระดับเสียงต่ำสุดสูงกว่าเสียงต่ำสุดของขลุ่ยเพียงออขึ้นมาสามเสียง ขลุ่ยอู้เป็นขลุ่ยขนาดใหญ่ระดับเสียงต่ำสุดต่ำกว่าระดับเสียงต่ำสุดของขลุ่ยเพียงออลงไปอีกหนึ่งอีกสองเสียง ขลุ่ยเป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่ามักทำจากไม้รวก ไม้เชิงชัน ไม้พะยูงและไม้งาช้าง แต่ที่ทำจากไม้รวกจะให้เสียงนุ่มนวลกว่าไม้อื่นๆ ปี่เป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่าปกติเราเป่าจะทำด้วยไม้แกน ต่อมามีผู้คิดค้นทำด้วยงาโดยกลึงให้เป็นรูปบานหัวและบานท้ายช่วงกลางปล่อง ปี่ไฉเป็นปี่สองท่อนถอดออกจากกันได้ ท่อนบนเรียวยาวปลายเผยออกเล็กน้อย